โอ้ยล่วงหน้าเลยล่วงหน้าเลย
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้โหมันพรุ่งนี้ไปก่อนแล้วอ๋อขอบคุณคุณโปเต้ขอบคุณครับ10 นาทีแล้ว
อ่ะพี่
เอ๊ะเป่าเค้กออนไลน์นะครับโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณโปเต้
ขอให้ ครับพี่
สุด ยอดมากเป็นโชว์ที่
Happy Birthday นะจริงๆผมตั้งใจจะ Happy Birthday พี่วันเกิดพี่แต่ว่าพอดีว่ากิจกรรมเลื่อนใช่ไหมครับผมก็ขออนุญาต Happy Birthday ล่วงหน้านะครับพี่
ล่วงหน้าล่วงหน้า
ความสุขมาก โอ้ขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆยินดีกับด้วยนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้อง
สุดยอดมากเริ่มเปิด
พี่
ได้สุดยอดมากทุกคน
หมดนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอ้
ขอบคุณคุณโปเต้มากวันนี้
ขอบคุณครับโอ้โหอลังการมากอลังการมากครับผม
สุดยอดจริงการมากสมควรเลยสมควรที่รับเลย
โอ้โห
ต้องขอบคุณพี่ได้นะแอบไปฟังมาให้แล้วก็แบบว่า
ใช่ พี่
ผมไปฟังมาโอ้โห
ไดเกะพี่ไดเกะ
เพราะมากอ่ะ
พี่ไดสุเกะพี่ไดสุเกะคงจะดีใจมากครับผมขอบคุณมากและทุกๆท่านนะครับ
คือแบบ ใช่ใช่ใช่ ยังมีอีกหลายคนที่แบบความสามารถแบบเก่งๆแบบแบบเรายังไปไม่ถึงเลยแบบ
พี่โจนะครับ และ
ยินดีน้องโปเต้
ตอนนี้ ยังอยู่นะครับตรงนี้ <laughs> ไม่เคยได้เลย
<laughs> ไม่เคยได้แน่นอนทุกคน
อลังการ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อลังการงานสร้าง ก็ดีใจกับน้อง เปิดต่อได้ต่อไปจะเป็นน้องรุจนะครับร้องเพลงนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณโปเต้ดูของขวัญเสร็จปั๊บอ่ะมีอะไรจะคุยขอบคุณเก่งด้วยครับ แล้วใครเป็นพี่เคทาโร่ตัว <laughs> โอเค
ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ สปอนเซอร์ในงานนี้ก็คือ พี่เคนทาโร่ครับแล้วก็ พี่เคโกะแล้วขาดไปไม่ได้ก็คือ พิธีกรรูปงามครับ <laughs> พี่โจครับผมแล้วก็
ขอบคุณครับ
คนท่านหนึ่งผมเอ่ยถึงไม่ได้เลยก็คือพี่ยาสุเกะครับนะแล้วก็พี่ๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับนะขอบพระคุณมากๆในโอกาสดีแบบนี้ โอ้ตื่นเต้นครับแล้วก็ท้ายนี้นะครับอยากจะฝากถึงพี่ๆน้องๆหลายคนในแอปพลิเคชัน TikTok นี้นะครับอยากให้คนนะครับมีกำลังใจในการสู้ต่อไปครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ทำเต็มที่นะครับทำ จากใจนะครับแล้วก็สู้ต่อไปครับสักวันจะเป็นวันของพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยว โอกาสดีๆจะเข้ามาเหมือนผมอย่างนี้นะครับดีใจมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
อ่ะพี่โทรไป ดีใจกับน้องโปเต้ด้วยนะครับไปลงทุนซื้อมง
ขอบคุณครับ
โหจัดพ็อปว่าสุดยอดมากเลยนะครับอ่ะโอเคครับขอบคุณโปเต้